สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน นี่นะเราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Project Makeover นั่นเอง เป็นเกม มือถือนะ มาดูกันว่าการ Makeover ที่ว่าเนี่ยจะ over ขนาดไหน เริ่มกันเลย
โอ้ ในบ้านอันแสนอบอุ่นนี้ ไม่มีใครที่ฉันจะแปลงโฉมได้หรอกนะ ขอโทษนะจ๊ะสาวน้อย แม้แต่ฉันเกตาวอนเดตาผู้เชี่ยวชาญด้านการแปลงโฉมระดับนานาชาติ ก็ไม่สามารถแก้ไขภัยพิบัติให้ได้ เธอจะต้องน่าเกลียดไปตลอดชีวิต
เกรตาหยุดเดี๋ยวนี้นะ รายการนี้เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้คน แต่ว่าเธอทำแบบนี้ เราก็ได้ผู้กำกับคนใหม่แล้วแหละ
ใครยายคนนั้นมันเป็นใคร คิดว่าจะมาแทนที่ฉันคนนี้ได้อย่างนั้นเหรอ
จากเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับรายการรายการหนึ่งที่คอยแปลงโฉมให้ผู้คน ขอให้ตั้งชื่อแล้วนะ มันจะชื่ออะไรได้ล่ะ ก็ต้องชื่อช่องของเราสิ REGAL.B นั่นเอง โอเค
REGAL.B ฮะนั่นชื่ออะไรน่ะ ฉันไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลย ฉันกำลังจะไป นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ยินชื่อของฉันเกตาเวอร์เดตา
อย่ากังวลไปเลยสาวน้อย REGAL.B เก่งที่สุดในพวกเรานะ เกต้าเขาคิดไม่ถึงเลยแหละ
ได้โปรดช่วยฉันด้วยค่ะ REGAL.B ฉันเพิ่งจะเรียนจบและกำลังจะเริ่มทำงาน แต่ฉันดูเหมือนจะยังไม่โตขึ้นเลย
ไม่ต้องกังวลไปนะ REGAL.B เขามีแผนน่ะ และนี่ก็คือแผนการแปลงโฉมทั้ง3ขั้นตอนของเรา ที่จะช่วยให้เธอบรรลุความฝันได้ยังไงล่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรามาเริ่มทำผมแต่งหน้ากัน ยินดีต้อนรับสู่ร้านทำผมของฉัน ที่ซึ่งจะทำความฝันของเธอให้เป็นจริง ว้าว ที่นี่คือร้านทำผมของคุณคนนี้นั่นเอง ฟรานซิสนะ อย่างแรกเลยเนี่ย จะต้องเอาแว่นออกก่อนนะ เอาแว่นออก เอาแว่นออกแล้ว โว้ว นี่ ถอดแว่นออกเพื่อทำผมกันนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกเนี่ย เราจะต้องไปเก็บสะสมเงินกันก่อนนะ เพื่อที่จะมา จัดทำอุปกรณ์น้ำยาทำผมอะไรอย่างนี้ นี่ เขาต้องการหัวใจทั้งหมด 17 ดวงใช่ไหม นี่ไง นี่เป็นการเก็บสะสมคะแนนนะ เรียบร้อย นี่ได้เมื่อเราเก็บหัวใจได้ตามเป้าหมายเนี่ย เราก็สามารถนำไปแลกเป็นเงินได้นั่นเอง นี่ทีนี้เราก็จะสามารถทำผมให้สาวน้อยคนนั้นได้แล้ว นี่ มาเริ่มกันเลย hairstyle เนี่ยเราจะได้ทำผมให้กับสาวน้อยคนนี้แล้วนะ มา คิดว่า ผมเขายาวอยู่แล้วอะเนาะก็อย่าตัดสั้นมากเลยกว่าจะไว้ยาวได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเอาผมทรงนี้ก่อนละกันนะนี่ เป็นผมทรงสวยนะเนี่ยทรงนี้ก็สวยหรือว่าทรงนี้ดีอะ เก็บรวบเหรอ ฉันว่าทรงนี้สวยนะทรงนี้ดีกว่า ทรงนี้ นี่หลังตัดเลยฉับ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  เป็นไงสวยขึ้นเยอะเลย นั่นคือฉันเหรอที่อยู่ในกระจกนั่นน่ะโอ้ใช่แล้วสแมนธา นั่นคือเธอนั่นเอง โอ้อย่าทำหน้าแปลกใจแบบนั้นสิสาวน้อย <laughs> ต่อไปนะก็ ไปแต่งหน้ากันสักหน่อยดีไหมล่ะ โอเคต่อไปนะเป็นการแต่งหน้า แต่งหน้าสีไหนดีเนี่ยโทนนี้เหรอโทนส้ม natural <laughs> นี่ rose pink โอ้โทนชมพูสวยนะเนี่ยโทนชมพู โอ้อันนี้เป็นแบบ ออกแนวแบบว่า โทนฤดูใบไม้ร่วงแบบอบอุ่นอบอุ่นอะไรอย่างงี้ แต่เราว่า คุณสแมนธานี่เหมาะกับโทนนี้สุดเลยนะ natural เนี่ย นะสีพีช โอ้สวยสวยเอาโทนนี้แล้วกันนะแต่งหน้าเลยจ้าคุณสแมนธา ว้าว สวยมาก ฉันไม่เคยเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งหน้ามาก่อนเลย นี่มัน เยอะไปหรือน้อยไปล่ะเนี่ย รู้หรือเปล่าสิ่งที่สวยงามที่สุดบนใบหน้าของเธอน่ะก็คือรอยยิ้มไงล่ะ โอ้ รอยยิ้มเป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดของใบหน้าเลย เอาล่ะตอนนี้ผมจะพาคุณไปที่ห้องแต่งตัวนะคุณจะต้องการเปลี่ยนชุดใหม่เพื่อเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะ โอ้ มาต่อมาเราจะมาแต่งตัวนะโดยคุณจีจี้ ยินดีต้อนรับสู่ห้องแต่งตัว มาเริ่มต้นที่กางเกงนอนตัวนั้นแล้วกันนะ มาเปลี่ยนชุดครึ่งล่างชุดครึ่งบนและรองเท้ากระเป๋า นี่ดู ตอนนี้เรามีตังค์อยู่100บาทเรายังพอที่จะเปลี่ยน ชุดด้านล่างนะกางเกงกระโปรงอะไรอย่างงี้ต้องมาดูกัน มี3ตัวนะมีเป็นแบบต่างสไตล์กันเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นแบบ ผู้หญิงแนวแบบว่าทะมัดทะแมงอะไรอย่างงี้ต้องใช้คำว่าผู้หญิงมั่นใจผู้หญิงเท่ๆอะไรอย่างงี้เป็นสาวเท่ อันนี้นะเป็นสาวเปรี้ยวเลยนะกระโปรงลายเสือเนี่ย อันนี้ละอันนี้ เป็นสาวเรียบร้อยหวานๆอะไรเงี้ยกระโปรงยาวๆพองๆหน่อยอะไรอย่างงี้ เราคิดว่า เราคิดว่าคุณสแมนธาเนี่ย ต้องลองเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนนะ ต้องแบบ ลายเสือไหมปีนี้ปีเสือ <laughs> ปีนี้ปีเสือเป็นไง ดู ปีนี้ปีเสือแหละ อ่ะเอาปีเสือปีเสือ นี่เป็นไงเป็นไง
เนี่ยนะจากการที่คุณชอบความ สะดวกสบายในการใส่เสื้อผ้าเนี่ย ผ้าของกระโปรงตัวเนี้ยทั้งนุ่มแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเลยนะ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองคุณจีจี้
แต่แน่นอนว่าคุณ REGAL.B เนี่ยเขามีสไตล์ที่เฉียบคมมากตาถึง
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะคุณจีจี้สายตาของดิฉันเนี่ยไม่เคยพลาดแน่นอนค่ะ
เอามันสบายมากเลยฉันสามารถ
หลับไปพร้อมกับใส่ชุดนี้ได้เลยนะเนี่ยโอ้มันขนาดนั้นเลยนะคุณสมานธาเหอะ อ่ะตอนนี้เหมือนตังเราจะหมดแล้วแหละเราต้องไปหาตังเพิ่มกันมาทำ quest กันเลยเลเวลที่2ดูเหมือนว่าเราจะต้องการ สี่เหลี่ยมสีฟ้าทั้งหมด25อันโอ้นี่ อันนี้เป็นตัวช่วยนะที่จะทำให้เราเก็บได้ทั้งแถวเลยโอ้โหดีมากเลยนี่ไงมีทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยนะ นี่เก็บได้ทั้งแถวเลยสุดยอดเลยอะ ว้า นี่ในกล่องว้าวเราได้สร้อยคอมา สวยมากเลยนะเนี่ย เจียมจอดเจียมเลย เอาล่ะต่อไปเรามา แต่งตัวต่อดีกว่านะ อันนี้อ๋อสร้อยคอเนี่ยสร้อยคอที่เราได้มาฟรีจากการชนะในด่านที่แล้วโอ้ยอดสวยไหมคะคุณสแมนธา อ่ะ ให้สร้อยคอคุณสแมนธาไปแล้วเรามาแต่งตัวต่อดีกว่าใส่เสื้อหาเสื้อที่เข้ากับ กระโปรงตัวนี้ ไหนลองเสื้อตัวนี้สิโอ้ ดูหรูหราขึ้นมาเลยป่ะ ดูเป็นสาวไฮโซอ่ะ ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะเฮ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ ว่าไป ใช้ได้อยู่นะเนี่ยดูเข้ากับสีปากมากเลยเสื้อ ตัวนี้ล่ะก็ดูเป็นสาวเรียบร้อยแบบประมาณนึงเหมือนแบบชุดไปทำงานได้สบายๆอะไรอย่างงี้เราเลือกเป็นเสื้อดำดีกว่าเนาะเพราะว่า มันจะแบบเป็นเสื้อแขนกุดแล้วมันจะระบายอากาศได้ดีกว่าเป็นไงคะ เป็นไงคะคุณสแมนธา
เพื่อสำหรับการปรับลุคให้ดูเป็น professional นะคะ เป็นมืออาชีพค่ะ วัสดุของเราเนี่ยก็มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะสำหรับ สีหรือว่าการตัดแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เองคุณจีจี้โอ้เสื้อผ้าคุณจีจี้นี่ตัดออกแบบได้ดีมากเลยนะวัสดุดี เป็นไงคะใส่แล้วสบายไหมคะคุณสแมนธา
Oh it feels so smooth ค่ะนุ่มมาก เป็นชุดที่สวมใส่สบายได้ในตอนเช้านะคะสำหรับ ตอนที่คุณไปทำงานสายนะคะ
โอ้ อ๋อในเวลาเร่งรีบในตอนเช้าที่เราไปทำงานเนี่ย สวมใส่ได้สบายดีนี่ดูสวยมากต่อไปเลยค่ะ รองเท้าค่ะ โอ้ รองเท้าสีแดงนะเป็นพอยต์ได้นะเนี่ยรองเท้าแดง โอ้รองเท้านี้เข้ากับชุดสุดเลย อันนี้ล่ะ อันนี้คล้ายๆรองเท้านักเรียนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่เป็นรองเท้านักเรียนที่มีส้น <laughs> เฮ้ยเราว่าอันเนี้ยเข้า เราว่าอันนี้เลยมา เป็นไง
ฉันไม่มั่นใจเลยว่าจะสามารถยืนบนรองเท้าส้นสูงพวกนี้ได้ไหมแต่ว่าที่ได้ลองแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
แน่นอนค่ะ มันไม่ยากเลยค่ะคุณสแมนธา
สำหรับรองเท้าส้นเตี้ยเนี่ยก็เช่นเดียวกับรองเท้าหุ้มส้นอื่นๆนะคะสามารถใส่ทำงานได้อย่างสบายเลยค่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เองค่ะคุณจีจี้
แต่ว่าส้นรองเท้าเนี่ยก็จะเพิ่มความมั่นใจให้คุณนะคะในการ ทำงานได้นะคะ
โอ้อย่างนี้นี่เองการใส่รองเท้าส้นสูงนี่ก็เป็นส่วนที่จะเพิ่มความมั่นใจได้อะ อ่ะอย่ารอช้าต่อไปเลยดีกว่ากระเป๋าส่วนสุดท้ายของคุณสแมนธาแล้วนะ นี่ใบนี้เป็นไงดูเข้ากับชุดอยู่นะคุมโทนดี อันนี้ก็สวยนะแต่ว่าแบบ ไม่ได้ยังไม่ได้อันนี้ก็สวยแหละแต่ว่าอันนี้ดีสุดแล้วว่า เข้ามากคือเห็นแวบแรกก็รู้เลยว่าต้องสีนี้โทนนี้เข้ากับชุดสุดๆดูเป็นสาวเรียบหรูมากเป็นไงคะคุณสแมนธาชอบไหมคะ
ว้าวกระเป๋าใบนี้สวยมากเลยค่ะแล้วก็มีช่องว่างใส่ของเล็กได้เยอะดีค่ะโอ้
เป็นไงล่ะคะกระเป๋าที่ดีคือกระเป๋าที่ใส่ของได้เยอะและสวย <laughs> เราเน้นใช้งานด้วยค่ะไม่ได้เน้นสวยงามอย่างเดียว ฉันสามารถใส่อาหารกลางวันไว้ในนี้ได้เลยนะเนี่ย แหม คุณคะ เราใส่อาหารกลางวันในนั้นไม่ได้นะคะ <laughs>
เดี๋ยว นั่น
คุณใส่แซนด์วิชไว้ในกระเป๋าใบใหม่ของคุณอย่างนั้นเหรอ โอ้เดี๋ยวนะ คุณจีจี้ เห็นเธอเอากระเป๋าไปใส่แซนด์วิชเหรอคะเนี่ย
เอาสมันทาเราต้องคุยกันก่อนนะว่า อะไรที่ควรอยู่ในกระเป๋าบ้างและอะไรที่ควรอยู่ในตู้เย็นน่ะ
<laughs> คุณจีจี้น่าจะปวดหัวแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> โอ้สวัสดีครับคุณ REGAL.B เราพร้อมที่จะตกแต่งภายในแล้ว ขออนุญาตพาคุณไปที่ห้องเลยนะครับอ๋อได้เลยค่ะคุณเรกไปกันค่ะ นี่ครับ นี่นะครับ นี่ก็คือห้องที่เราจะมาทำการ จัดตกแต่งใหม่นะครับ ห้องนี้อาจจะเคยเป็นที่ทำงานสำหรับนักเรียนนักศึกษาแต่ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะต้อง จบการเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ทรุดโทรมอย่างนี้เอาแหละ และใน part หน้า เดี๋ยวไว้เรามา makeover ห้องให้กับคุณสแมนธาโดย นักจัดตกแต่ง ตั้งแต่หัวจรดเท้า รวมไปถึงจัดตกแต่งห้องกับคุณ REGAL.B กันนะคะ สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว ไว้ EP หน้าเรามาช่วยกันตกแต่งห้องให้คุณสแมนธากันเถอะ เย้